เอาให้หลวงพ่อถามแน่ระหว่างแม่กับหมู่นี่กับพ่อกับแม่นี่กับหมู่นี่ฮักไผหลายกว่ากัน
ฮักเท่ากันครับ
สิไปฮักทอกันจังไดหมู่มันบ่ได้เลี้ยง
มันก็เลี้ยงอยู่มันเลี้ยงเรา
โอ้ยเว้ย มันก็แม่นความมัน หมู่เลี้ยงเรา บัดเจ็บมานี่เจ็บย้อนไผล่ะ
ก็ไปนำหมู่แล้วครับ
ก็ไปนำหมู่ แล้วป่วยอยู่จังซี่มานอนโรงพยาบาลนี่หมู่มันมายามบ่ล่ะ
มันมาคราวเดียว
มันคือบอกว่าผมเป็นเสี่ยวกันผมเฝ้าเด้อมันคือบอกว่า
มันก็บ่ว่าแล้วธรรมดาผู้บ่าวมันก็เฝ้าไปหาผู้สาวมัน
โอ้บักอันนี้คนมีบุญตัว โอ้สมพอมันงามกว่าพ่อกว่าแม่เบิ่งยิ้มเบิ่ง พุ่นน่ะแขวก็งามเสียไปใส่ละเหลี่ยมหนึ่ง
เอาเสาไฟฟ้าเป็นเบรกครับเขียวเรื่องเฮีย
หัว เสียแขวไปเหลี่ยมหนึ่งโอ้เสียได้เนาะ คนมีบุญเด้นี่ หมาอิ่มได้มันเกิดจากมือแรงนี่ ห่วยเฮ็ดดีๆบอกอันนี้เป็นเศรษฐีเลยนี่
แม่นบ่ครับ
แม่นนี่นี่เบิ้งเส้นลายมือนี่อาตมาก็ทำทาสีไป นี่ เบิ้งลายมือโตก็ลายมือเฮาติหรอ มันคล้ายๆกันเด้นี่
แม่นบ่ครับ
แม่นถ้าตัวบัวนี่สามพรรษาสี่พรรษาเขาดิต้องซื้อออกไปตัวรวยเลยเด้นี่ผู้สาวสิมามักเลยเด้นี่มันสิรอขึ้น
แม่นบ่ครับ
แม่น นี่เบิ้งที่นั่นลายมือโอ้ยสะพองามกูพ่อกูแม่ผู้สาวเจ้าคนละเดียวนี่
เดี๋ยวนี้บ่มีครับแต่กี้มีอยู่ครับ สามสี่คนเดี๋ยวนี้หายหมด
ก็หายตัวคนเมายาเพิ่นสิมามักเอ้ยแต่งตัวดีๆเลยนี่มันหุ่นนายแบบเลยนี่เอาบวชซะลูก
ผมถามหมู่ก่อนครับ
ว่า